นี่คือถ้าเธออยากไปทะเลฉันพร้อม อีกคุณเอ้ย เดี๋ยวพอพี่ถามพร้อมไหม พร้อมกับคนอื่น ก่อนหน้านั้นคือลังเลนะคะ พีพีค่ะเรียกได้ว่าคุณเปิดวิทยุมาในแทบทุกวันเรามีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนั่นก็คือเพลงใหม่ๆซิงเกิลใหม่ๆเกิดขึ้นเสมอค่ะและแน่นอนนะคะเมื่อวิทยุเมื่อคลื่นฮิตยังมีเพลงใหม่ให้ฟังทุกวันสิ่งที่คุณผู้ฟังจะได้ฟังแบบนี้เราได้ยินกันจนเข้าใจแล้วแหละว่าทั้งชีวิตและไลฟ์สไตล์ของเราก็เช่นกันมันก็จะมีให้เราเปิดได้ไม่จำกัดเพราะฉะนั้นค่ะได้เวลาที่เราจะชวนคุณเปิดโลกใหม่ไปพร้อมๆกันกับ New Yaris รถยนต์แฮชแบ็กสุดสปอร์ตที่พร้อมเปิดรับทุกด้านของชีวิตนะคะพรีเมียมด้วยกระจังหน้าแบบ Hammerhead และสปอยเลอร์หลังดีไซน์ใหม่และภายในนี่ก็เรียกได้ว่าสปอร์ตเกินใครเพราะว่าเป็นเบาะหนังสี two-tone แดงดำเปิดกว้างทุกมุมมองด้วยกล้องมองรอบคันแบบ 360 องศาค่ะรวมไปถึงมีหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วที่สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ด้วยนะคะเพิ่มความมั่นใจให้คุณยิ่งกว่าค่ะด้วยระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense อีกทั้งนะคะยังมีระบบ T-Connect เชื่อมต่อรถกับคุณให้อุ่นใจไร้กังวลในทุกสถานการณ์มาเปิดประสบการณ์ให้กับทุกไลฟ์สไตล์พร้อมทดลองขับได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูม Toyota ทั่วประเทศ New Yaris Open Up Your Life เปิดโลกใหม่ ได้อีกเยอะอ้อมก็จะบอกคุณผู้ฟังไปแบบเนี้ยแทบทุกวันอ้อมจะพูดไปเรื่อยๆถูกไหมคะคุณกวง
ครับ
ดิฉันทำหน้าที่บอก เพราะอะไรการได้บอกเรื่องดีๆบอกไปเถอะ
ครับ
เดี๋ยววันหนึ่งมันจะเข้าหูเข้าตาคุณผู้ฟังจริงๆเข้าทุกวันแต่พอถึงเวลาเฮ้ยอันนี้นี่หว่า
ใช่ อืมที่พี่อ้อมเคยบอกอืม
ที่เคยพูดเคยแบบมาได้หลายดอกแล้วเนี่ยนะคะแต่อีกดอกหนึ่งคุณผู้ฟังรู้ไว้ใช่ว่าคุณมีวิธีดูไข่เก่าไข่ใหม่ไหม ไข่ดิบอะว่าอันไหนไข่เก่าอันไหนไข่ใหม่ คุณมีวิธีไหม
ส่วนมากต้องตอกออกมาก่อนอะ
คุณดูคุณต้องตอกไงเอาแบบไม่ตอกดิมีป่ะ
ใช่ ไม่ตอกดูไม่เป็น
อ้อมเจอของฝรั่ง
อือฮึ
คุณฝรั่งเขามีวิธีดูนะคะ
นั่นคือ
คุณเอาน้ำมาหนึ่งแก้วถ้าคุณจะดูสองฟองคุณก็เอาน้ำสองแก้ว
หมายความว่าเราต้องยกน้ำไปที่ร้านน่ะเหรอครับ
จะบ้าเหรอ
อ้าว
ตอนเอากลับบ้านเดี๋ยวก็รู้แล้วว่าร้านนี้เขาซื่อสัตย์กับเราหรือเปล่า
อ๋อ อ๋อ
ว่าไข่เก่าหรือไข่ใหม่แค่จะยกน้ำไปให้ที่ร้านเขาด่าเหรอ
ก็ไม่รู้อะนึกว่าต้องไปดูตอนซื้อ
คนแบบนี้อย่าเอาไปซื้อของด้วยนะปัญหาเยอะเกินพ่อ
<chuckles> อืม
อะกลับมาที่บ้าน แก้วใสๆนะเพราะถ้าแก้วทึบก็ลำบากจริงๆแก้วทึบก็เห็น เพราะประเด็นไม่ได้อยู่การมองจากข้างนอกใส่น้ำไม่เท่ากัน คุณเลือกมาเลยคุณจะเอาไข่ใบไหนก็ได้ฟองไหนก็ได้อันนี้ของฝรั่งนะ
อือฮึ
จริงเท็จยังไม่เคยลองเพราะถ้าสำคัญจริงๆไม่มีใครรู้หรอก
อืม
คุณทายซิว่าไข่เก่าจะจมหรือจะลอย ไข่ที่เก่ากว่าจะจมหรือจะลอยคุณคิดว่าจม
จม ผมเดาว่าจมอืม
อ่านคิดว่าไข่เก่าจะจมหรือลอย อันนั้นอย่าถามเลยไม่ค่อยรู้เรื่องทำกับข้าว
อืม
อ่านแทบไม่ทำกับข้าวลอยใช่ไหมเขาใช้คำว่า fresh แล้วก็3 week แล้วก็1 month มีทั้งหมด3เวอร์ชั่น3 week ลอยเนี่ย ตุ๊บป่องปิ่มน้ำ
อืม
ปริ่มปริ่มปริ่มน้อยๆหัวทิ้งตัว
อืมอืม อืม
1 เดือนคือเก่าสุดใช่ไหมคะ
อืม
แทบจะเหนือน้ำแล้วค่ะ
อืม
แปลว่าไข่ใหม่ จม อยู่ติด ก้นแก้ว
อืม
ก็ดีนะ เพราะว่าบางทีการทำกับข้าวบางคนต้องการไข่ใหม่ใช่ไหมเพราะจะรู้สึกว่าสด
ใช่ อืม
นี่ถ้าเอาไข่บ้านอ้อมมา ไม่ลอยเป็นลูกโป่งเหรอ
เก่าอยู่ในตู้
ใต้โต๊ะทำงาน